โอ้ God G เมื่อไรก็ตามที่เธอหลับตาภาพคนคนหนึ่งที่ลอยเข้ามาคนนั้นเป็นใคร ยังใช่ฉันหรือเปล่า คุณเล่นคอร์ดเดียวเลยเหรอ แต่ว่ามีอะไรในใจเปลี่ยนแปลงเพราะที่เธอแสดงมันไม่เหมือนคนเก่าเธออยู่กับฉัน แต่ดูเงาเงา E minor E minor ก็ไม่รู้ที่ฉันเปลี่ยนไปอย่างนี้ ใจฉันเป็นของฉันหรือใคร บอกกับฉันสักหน่อยรู้อะไรก็ตามที่เธอคิด รู้ไม่ได้ ชนะแล้ว ฉันไม่เคยได้รู้ ฉันต้องเปลี่ยนชีวิตมีแต่เธออยู่ทุกวัน คนที่เธอฝันเป็นฉันหรือใคร วายวายส่วนใหญ่ร้องไม่ได้ กลับมาแล้วขอบคุณทุกคนมากครับ เมื่อกี้เราตัดทางจบของเราไปแล้วนะพี่ไก่ฉันจะมีความรักเสมอคือแบบทางออกสุดท้ายแล้ว เราจะจบแบบสวยงามกว่านี้ไม่ได้แล้วนะพี่